สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับวันนี้ครูตั๋วจะมีวิธีแนะนำนะครับ การฝึกเล่นกีตาร์ของมือใหม่นะครับซึ่งแบ่งหัวข้อได้สามหัวข้อนะครับพอดีมี ทางบ้านนะครับทุกๆท่านนะครับที่ดูช่อง YouTube นะครับน่าจะเป็นมือใหม่แหละนะครับอยากให้ครูตั๋วได้สอนแล้วก็แนะนำหลักการในการเริ่มต้นเล่นกีตาร์นะครับว่าจะมีเราจะมีหัวข้อและจุดประสงค์ในการตั้งเป้าหมายอย่างไรบ้างนะครับครูตั๋วก็เลยมาอธิบายคลิปนี้แล้วก็ ทำคลิปนะครับในการนำเสนอนะครับเพื่อเป็นข้อมูลแก่ทุกๆท่านที่กำลังจะหัดเริ่มต้นเล่นกีตาร์และก็ทุกท่านที่กำลัง สนใจนะครับอยากกลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้งนะครับหลังจากได้ฝึกแล้วนะครับแต่ว่าบางคนก็ฝึกแล้วก็ไม่เป็นบ้างฝึกแล้วก็ทิ้งไปบ้างนะครับวันนี้ครูตั๋วมีคลิปตอบคลิปคำตอบนะครับสักสามข้อสั้นๆนะครับอ่ะมาดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยคือการฝึกเล่นกีตาร์ แนวที่ตัวเองจะเล่นนะครับสมมุตินะครับสมมุติครูตั๋วสมมุติเนาะบางคนนะครับอยากตีคอร์ดนะครับอยากฝึกตีคอร์ดเล่น เป็นเพลงนะครับเป็นเพลงเพลงใดเพลงหนึ่งหรือว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตนะครับเป็นแนวสตริงหรือเป็น ทำนองเพลง สากลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือการตีคอร์ดนั่นเองนะครับการฝึกตีคอร์ดก็ไม่ได้ยากนะครับใจความสำคัญเกินหนึ่งก็คือการวางนิ้วให้ถูกต้องก่อนนะครับหลักการตีคอร์ดเนาะเช่นคอร์ดคอร์ดหนึ่งนะครับ อ่าเราจะเริ่มต้นที่คอร์ดไหนก่อนนะครับครูตั๋วแนะนำนะครับจะเป็นคอร์ด E minor นะครับ E minor เล่นอย่างนี้เนาะนะครับ อ่ากดสองนิ้วนะครับกดแค่สองนิ้วนะครับกฎของมันคือกดแค่สองนิ้วแล้วก็เล่นนะครับ อ่า อ่าหรือเราจะเริ่มเล่นจากการดีดลงก่อนนะครับ อย่างเดียวก่อนเนาะเพราะทำไมต้องเริ่มต้น E minor นะครับทุกคนลองดูนะคอร์ด E minor นะครับเป็นคอร์ดที่มีลักษณะที่การกดนิ้วที่ อ่าน้อยที่สุดก็คือกดนิ้วนี้สองนิ้วแค่สองนิ้วอ่ะตำแหน่งก็คือสองนิ้วนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ แค่สองนิ้วนะครับเราก็สามารถเล่นคอร์ดได้แล้วนะครับ นะครับอาจจะฝึกตีคอร์ดตามจังหวะนะครับที่ เราถนัดก็ได้นะครับหรือว่าเล่นเป็น คอร์ดธรรมดาก็ได้ดีดลง อ่าดีดลงอย่างเดียวนะครับเพื่อเราฝึกอะไรครับเราจะฝึก dynamic หรือน้ำหนักนะครับเวลาเราเล่นเนาะสมมติ ครูตั๋วอ่า ที่ต่างว่าทุกท่านนะครับมีกลองเป็นของจังหวะมีกลองเป็นของตัวเองเนาะ อ่าเราเปิด metronome มานะครับสักเจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบห้าก็ได้ one two three four เล่นลง อ่าหรือหาแบบฝึกยืนนะครับเช่น ลงขึ้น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 อย่างนี้ พอลงแล้วลงขึ้นแล้วนะครับต่อไปก็ฝึกนะครับลงขึ้นแล้วก็ตบนะครับ อืม อ่าต่อไปนะครับก็แบบฝึกที่สามก็อาจจะเป็นยากขึ้นหน่อยนะครับการฝึกตีคอร์ดก็อาจจะเป็นแบบนี้ครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงลง นะครับแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้เพื่อฝึกอะไรหนึ่งจุดประสงค์เราคือฝึกตีคอร์ดนะครับเพราะนั้นเราจะต้องตีคอร์ดให้เพราะ จะต้องตีคอร์ดให้ไพเราะจะต้องตีคอร์ดให้ตรงเพลงจะต้องตีคอร์ดให้มีลักษณะ dynamic ที่ อ่าหลายๆแบบนะครับเช่นเราเล่น อ่า อ่าแล้วก็แบบนี้มาใช้นะครับโดยการฝึกจากไหนก่อน อ่าแบบนี้นะครับพอเราตีได้แล้วนะครับเราฝึกตีได้ชำนาญแล้วมือซ้ายมือขวาสามารถอ่าเล่นได้เริ่มคล่องขึ้นแล้วก็มีการเรียบเรียงหรือว่าการเข้าใจว่าดีดไหนดีดดังดีดเบาแล้วนะครับเราก็ฝึกกับเพลงหรือฝึกกับ แบบฝึกคอร์ดสักประมาณสักสี่สี่คอร์ดไม่เกินนี้เนาะเช่นมีคอร์ด G E minor C D อ่าแบบนี้นะครับหรือว่ารูปแบบอื่นก็ได้อันนี้ครูตั๋วยกตัวอย่างให้ฟังว่าการวางเป้าหมายนะครับสำหรับที่จะฝึกเล่นนะครับดนตรีที่มีลักษณะของมือใหม่นะครับต้องวางเป้าหมายอย่างไรนะครับท่านอย่าเพิ่งไปเล่นเพลงท่านอย่าเพิ่งไปทำอะไรในสิ่งที่ยากนะครับให้วางเป้าหมายง่ายๆก่อนนะครับเพื่อเราจะเอาชนะ หรือว่าเราจะทำตามเป้าหมายของเราให้ได้ก่อนนะครับสักอย่างหนึ่งนะสักอย่างหนึ่งนะครับต่อไปอันที่สองนะครับสมมุติเราตีคอร์ดได้แล้วเริ่มเล่นคอร์ดได้แล้วเริ่มจับคอร์ดได้แล้วอันนี้พูดใน หลักทฤษฎีลัดๆเลยนะสมมติเราทำอย่างนี้สักประมาณสักสามวันถึงเจ็ดวันนะครับเราเริ่มได้แล้วเราพอจะมีคอร์ดใน memory เราแล้วล่ะอาจจะมีได้คอร์ดทาบนิดหน่อย อ่าต่อไปเราก็เอาเพลงมาฝึกนะครับในเพลงในที่นี้ อาจจะเพลงเพื่อชีวิตหรือเพลงสมัยนิยมก็ได้นะครับสักเพลงเพลงหนึ่งเช่นอ่ะครูตั๋วยกให้เพลงนี้แล้วกันนะครับตลอดเวลา พักสายตาเถิดนาคนดีนะ หลับลง ตรงนี้นะครับมันจะทำให้เรานะครับซึมซับทำนองมานะครับพอเราซึมซับทำนองมาแล้วมันจะมีหลักการที่ต่อมาคือเราจะจำคอร์ดได้ง่ายขึ้นและเราจะจำคอร์ดได้เยอะขึ้นจากไหนครับไม่ใช่จากการฝึกนะจากการแกะเพลงหรือจากการเปิดหนังสือเพลงหรือว่าจากการดูคอร์ดเพลงนะครับแล้วก็ สมองเวลาเราฝึกนะครับเราฝึกกับเพลงเราก็จะจำเนื้อเพลงได้พอจำเนื้อเพลงได้ปั๊บคอร์ดมันจะจำได้เอง เพลงอื่นก็ได้ อ่า ลมเพลมพัดเนี่ย ลมเพลมพัดเนี่ยอ่าก็ลองไปหาดูนะครับ หาเพลงหรือเพลงสตริงก็ได้สมซานก็ได้ อ่านะครับเราจะรู้ว่ารูปแบบคอร์ดนะครับที่เราเล่นหรือว่าเราเอามาเล่นมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเราก็จะทิ่มกลุ่มกับมันไปแล้วก็ เข้าใจโครงสร้างนะครับเราก็จะเริ่มเติบโตขึ้นจากการเล่นทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วก็ต่อไปเราดีดได้แล้วนะครับเราก็จะหา backing track หรือว่าเพลงมาแกะเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อ จะฝึกเล่นใน เพลงที่ยากขึ้นหรือว่าแบบฝึกที่ยากขึ้นต่อไปนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับอันนี้คือข้อแรกเนาะ นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ